สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับนี่ ผมมีพระเครื่องสายกรรมฐานนะครับ พระอรหันต์สายพระอาจารย์มั่นนะครับ พระอริยสงฆ์แห่งภูทอกนะครับ เหรียญพระอาจารย์จวนนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ จะเป็นพิมพ์นั่งเต็มองค์หลังเครื่องอัฐบริขารนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับนี่กระไหลเต็มๆเลยนะ นิกเกิลกระไหลเงินสวยเดิมนะครับ เป็นพระยุคต้นด้วยนะครับ แท้ทันหลวงพ่อ อ่าลักษณะเห็นไหมคมชัดนะ นี่ขนาดลงกระไหลนะนะครับ เดี๋ยวส่องรายละเอียดให้เพื่อนชมพิจารณานะครับ นี่เป็นพระยุคต้นน่าเก็บมากๆนะครับ พระอรหันต์บึงกาฬนะครับ นี่พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ เดี๋ยวเราดูพิมพ์ด้านหน้านะ เดิมนะคมชัดนูนเด่นนะครับ ลักษณะพิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อ นี่ มีหน้ามีตาตามพื้นเหรียญมีเส้นวงเดือนคมๆนะครับ เห็นไหมเส้นวงเดือนนี่คมมากๆนะครับ นี่เอียงกระทบแสงนี่เห็นเลยนะ เส้นวงเดือนตามพื้นนะครับ ข้างล่างก็มีฟอนต์กำกับพระอาจารย์จวน นะครับ ฟอนต์คมชัด ขอบด้านหน้าจะมีเม็ดไข่ปลาล้อมรอบนะครับ กลมคมชัดสวยงามแบบนี้นะ ลักษณะเม็ดไข่ปลานะครับนี่ ด้านหลังนะครับก็สัญลักษณ์สายป่านะครับ เครื่องอัฐบริขารบาทกาน้ำ นะครับคมชัดเลยนะครับ ลักษณะเห็นไหม สายบาทนะครับ นี่ฝาบาทกาน้ำแบบนี้นะ เราดูเส้นปะนะครับ จากล่มลงมาถึงอ่างคมๆนะครับนะเส้นปะนี่คมมากๆนะ นะครับ นี่ เดิมๆสองห้าหนึ่งเจ็ดอายุพระห้าสิบเอ็ดปีนะครับเหรียญพระอาจารย์จวนเหรียญนี้นะนะครับกระไหลเต็มๆสภาพสวยเดิมนะครับเหรียญนี้แบ่งสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับ อ่าสี่ร้อยบาทรวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับรับประกันแท้นะนะครับเป็นกระไหลด้วยนะครับเนื้อทองแดงก็เล่นราคานี้แล้วนะนะครับองค์นี้เป็นกระไหลนะครับ นี่เดิมๆนะครับสี่ศูนย์ศูนย์รวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับเหรียญหนานะนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ พระอาจารย์จวนนะครับพระอรหันต์สายพระอาจารย์มั่นนะครับแล้วก็มี องค์นี้นะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมสร้างเขื่อนปีหนึ่งแปดนะครับสร้างเขื่อนปีหนึ่งแปดนี้แบ่งสองร้อยแปดสิบ นะครับหลังผ้าปิดตานะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมปีลึกนะแล้วองค์นี้สภาพสวยนะครับพระอุ้มบาทนี่ เดิมๆนะครับยี่สิบห้ามคหนึ่งแปดอายุพระห้าสิบปีพอดีนะครับ นี่สร้างเขื่อนปีหนึ่งแปด หลวงพ่อวัดบ้านแหลมสองร้อยแปดสิบนะครับราคารวมส่ง ด้านหลังจะเป็นผ้าปิดตานะครับแล้วก็จะมีอักขระล้อมนะครับอักขระตัวใหญ่ล้อมผ้าปิดตาไว้แบบนี้นะ นะครับ ดูลายเส้นนิ้วมือผ้าปิดตาแบบนี้ นะครับ นี่ สองร้อยแปดสิบนะครับราคารวมส่งนะครับ องค์ตามในคลิปเลยอันนี้จะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะนะครับ แล้วมีหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณนี่ร้อยห้าสิบ นะครับ องค์นี้ราคาเบานะนะครับร้อยห้าสิบเป็นเหรียญสแตมลายเซ็นนะครับลายเซ็นพิมพ์หันข้างนะครับ หันข้างนี่น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกรรมการนะนะครับแล้วองค์นี้แปลกนะมีเลขเก้าเก้าด้วย นะครับมีตอกโค้ดแล้วก็เลขเก้าเก้านะครับองค์นี้ผมแถมรูปหลวงพ่อคูณด้วยนะครับสุดคุ้มเลยนะ ร้อยห้าสิบนะครับรูปหลวงพ่อคูณนะครับ มีจานยันด้านหลังรูปด้วยนะนะครับ นี่รูปหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ องค์นี้แบ่งแค่ร้อยห้าสิบนะครับถือว่าราคาแบ่งปันเลยนะครับปีสามหกนะครับหลวงพ่อคูณเหรียญสแตมหันข้างนะครับลายเซ็นนะครับ นี่ องค์นี้อ่า องค์นี้จะเป็นครูบานะครับ ครูบาธรรมครูบาธรรมชัยนะครับปีสองเจ็ดนะครับพระผงจันลอย มีเกษานะองค์นี้มีเกษาองค์นี้เอาร้อยแปดสิบนะครับทันหลวงพ่อนะปีสองเจ็ดนะครับ ครูบาธรรมชัยนี่เกษาชัดเจนนะครับ องค์นี้แบ่งแค่ร้อยแปดสิบนะครับแท้ทันหลวงพ่อจันลอยสวยเดิมนะครับ นี่ ทุ่งหลวงนะครับ สร้างอุโบสถวัดทุ่งหลวง พิเศษมีเกษานะครับ กำกับไว้พระผงจันลอยครูบาธรรมชัยปีสองเจ็ดวัดทุ่งหลวงมีเกษาร้อยแปดสิบนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ นี่ องค์นี้สองร้อยห้าสิบนะครับ พระพุทธนิรันตรายนะครับ ปีสามสิบนะครับหลังพระธาตุนะครับม่อนธาตุนะครับวัดม่อนธาตุลับแลอุตรดิตถ์นะครับสวยเดิมนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับองค์นี้เดิมมากๆนะนะครับผิวเดิมๆสวยๆนะครับพระเครื่องอุตรดิตถ์นะครับ นี่ดูผิวนะเอาเลี่ยมรักษาไว้อย่างดีนะนะครับผิวเดิมผิวสวย นะครับปีสามสิบนะครับ อ่าวัดม่อนธาตุ เอาสองร้อยห้าสิบนะครับองค์ตามในคลิปเลย เดิมๆสวยๆนะครับสายอุตรดิตถ์เผื่อใครสนใจนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับเหรียญนั่งเต็มองค์หลังเครื่องอัฐบริขารพระอาจารย์จวนวัดภูทอกนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยนำพระบ้านพระเครื่องมาแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ